สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาศิลปะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตก Greek Order หรือว่าเสากรีกนั่นเอง ต่อไปนะคะ เสากรีกโบราณนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ตามเทวาลัยค่ะ หัวเสากรีกมีสามแบบมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง โดริก เป็นเสากรีกเรียบง่ายธรรมดา สอง ไอโอนิก เสากรีกที่มีความโค้งมนเติมลวดลายนิดหน่อย สาม เสากรีกคอรินเทียน จะมีรูปปั้นเทวาลัยอยู่ตามหัวเสานะคะ พร้อมด้วยลวดลายเพื่อรู้สึกทำให้รู้สึกเชิดชูค่ะ จบแล้วนะคะ กับเสากรีกแบบสามแบบ พอนักเรียนเห็นก็จะทราบได้ว่าเป็นเสากรีกชนิดไหน แยกได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ